จังทำแก็บทมอสามยังนำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักส่วนเก็บผ้าเก็บมี พอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ยังดีใจ บ่ยืนงงพ่อหัวหน้าวงนำเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้ พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ยังดีใจ บ่ยืนงงพ่อหัวหน้าวงนำเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้คือพอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อ สิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี FC นำเขา จากลงตันลุงป้าเอาที่ใส่เชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลังหัน
แบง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 เบิงโอเฮดฝั่งซ้ายนะแบงแบงเบิงโอเฮดฝั่งซ้ายนะรวมนิดหน่อย
อาจารย์คะเล่นเพลงคลื่นได้บ่คะ
แบงเบิงโอเฮดฝั่งซ้ายเบิงมองต่อมันรวมนิดเดียวหรอก
ซ้ายอยู่ฝั่งไหนยกมือขึ้นก่อน
เหลือมันแค่น้อยนึง
ฝั่งไหนซ้ายยกมือขึ้นก่อน
นี่ดิฟังนี่ฟังซ้าย
เห็นมันถือสายเด้อ
อันอันนั้นก็ได้ค่ะ
เฮ้ยว่าถือสาย
ฟักซอง
บอกแล้วว่าเฮ็ดให้มันถือสาย ฟังซ้ายไหมซ้ายของมือกลองไหม
<laughs>
เฮ้ยพ่นลองเอามือจับ มือจับสายกีตาร์เบิ่งมีจีนิดนึงเบสกีตาร์พ่นนั่นละเบิ่งมองต่อมันดีๆเดี๋ยวมันรวมโอเคครับ แบงแบงบ่หายแบงบ่หายบ่หายก็หาไอ้สายมาต่อเออหายแล้วพ่นเออกีตาร์พ่นหายแล้ว
คันบ่ทันได้บ่เป็นหยังค่ะ ไม่เป็นไรคันได้บ่ได้บ่เป็นหยังเพราะว่าหนูถามซื่อๆนะ
อ่าเดี๋ยวลงไหว้พระเลยครับ แบ่งเอาตัวไปบอดก่อน บ่หายเลยไปไปเอาตู้ก่อนแจ๊เอาตู้ไม่ลงไปก่อน
ที่ตามสาวน้อย
หยังก่อ
กล้วยเพิ่นหาย
เป็นหยังก่อแม่
วันนี้เพิ่นได้คืน
เออ
อ๋อ
เพิ่นเลยเอามาลัยมาให้อี
เลยเอา
โอ
หล่า
มาลัยมาให้เลาบ่ได้ให้หลายดอก
้
เออก็ให้ตามกำลังเออตาม
เออ ได้เว้าได้ว่าแม่นตาม ตามตามเรามีนั่นล่ะ
เดี๋ยวเว้า แม่ว่าว่าจั่งใดแม่จั่งเห็น
บอกว่า จมหาเลาแล้ว
เออ
อ๋อ
มันหามันเสีย
อุ๋งอิ๋งหาหาให้แห
แม่น
ฮะโอ้
น่เด้อให้พ่อเด้อ
แม่น
เวลาควายเดือด
อีหล่า
อันซอยแม่ได้เด้อถ้า
เออ
คุยแม่เห็นแม่สิให้มาลัยอีหล่าแต่ปีกายนี่
เออ
อ๋ออ๋
ล่ะ
โอ้แต่ปีกาย
อือถ้าไป
อ
แล้ว
แสดงอยู่อั่นบ้านหนองแสน
เห็นบ่จับพลัดจับผลูมามานี่เลยเนาะมามาได้มาแสดง
อืม
ได้มาอยู่บ้านเลยติแม่อยู่ไกลบ่
อยู่นี่บ่ไกลบ้านบ่คะเนี่ย
บ่ไกลที่บ้านหนองแสนแหม
บ่
โอ
แม่น้
อ๋อ
บ้านหนองแสนบ่ไกลดิ
อืมๆๆก็เลยได้คืนแม่นบ่ค่ะ
ได้คืนแล้ว
อ๋อ
มันคาใจข่อยอันนี้ข่อย
คาในใจเจ้าของแม่นบ่
แม่นคาในใจ
พอดีมาอยู่ใกล้ๆเนาะ
ไปพ้ออยู่ไสไปไปพ้ออยู่ไสก่อค่ะ
พอดีมาอยู่ใกล้ มาอยู่ใกล้ๆล่ะอือ
อ๋อ
จักมาจั่งใดเหรอติ
แม่น
จักมาไหนแล้วแม่นบ่
จักมาทางใดมันหลง
เขาเอาไปหรือว่าจั่งใด
พอตาเว้าพอตา
ฮะ
เขาเอาไปบ่หรือว่า
บ่แม่นเขาเอาไปนี่มันตั้งเสียเลย
มันมันมันตั้งเสีย
มันจะเสียเลยอ๋อ
แม่น
ควายมันหลงควาย
แล้วหายไปเลยแม่นบ่อ๋อ
ควายหลงคอกเนาะ มันหลงเนาะ
เว้าเรื่องว่าหลงของคือจั่งใดก็บ่รู้คือกัน
อืมมันอาจจะไปบัดทีนี้เราหาบ่เห็นเดะ
เออ บ่หาบ่เห็น
เออบัดนี้ขึ้นมา
ก็เลยเว้าหาเลานั่นล่ะ
โอ
เออ
อ๋อเว้าหาอีหล่าอุ๋ง
้ก็เลย
แม่นหาอีหล่า
อิ๋งว่าอีหล่าให้แม่เห็นเด้อ
นั่นล่ะก็เลย
แม่น
เดี๋ยวแม่จะให้
เฮ็ดมาลัยให้
ซอยแม่แหน่เด้อลูกซั้นดอก
เออแม่จะเฮ็ดมาลัยให้ว่าติ
แม่นแม่น
โอ
อ๋อ้
ก็เลยได้มาเอาให้เลา
ขนลุกขนลุก
เออขนลุกหัวขนลุกหัวลุก
แล้วล่ะ โอ๊ยข่อย
ขนลุกเลยแม่นี่
ขนคิงลุกอีหลีว่ะ
เออเออ
เออ
ปาดนี่
ข่อย มันคาใจข่อยแหมข่อยอู้มันเท่าใดข่อยก็สิมาดอกซั้นดอก
จะมาแม่นบ่เออ
อยากมา มันจั่งสบายใจเจ้าของมันเป็นหยังดอก
เห็นแล้วไปไหนไปไหนบัดนี้เห็น
เห็นแล้ว
เห็นแล้วสำ
เออ
คาใจข่อยว่าแม่นหยังดอกข่อยอยากมาแต่
บายใจ พูดลมวีวีมาเลยแม่เว้าแบบนี้
ลมวีวีมาเลยแม่นบ่
ว้าวติ
<laughs> โอ้
โอ๊ยข่อยได้แก้บนแล้วซั้น
ได้แก้บนแล้วลมวีวีมาแล้วบัด
ข่อยได้แก้
โอ้ดีใจ
ข่อยได้แก้แล้ว
เออโอ้ดีใจนำเด้แม่นี่
อ๋อแล้วก็ได้คืนแล้ว
เออ
ดีใจได้คือ
ดีใจนำค่ะ
เออจังว่าว่าป๊าดโธ่ข่อยเออขนหัวข่อยลุกว่ะ
อาโศกโศกโศกเนาะขนลุกเลย
มากับผู้ใดคะเนี่ย
มันก็หมู่หลายคนกับน้องสาว
อ๋อจ้ะคน
เออ เออ
ล่ะได้คืนอีหล่าไหว้พระเดี๋ยวก็ออกมาอีกรอบหนึ่งก่อน
ได้คืนแล้ว อืม
แล้วเพิ่นไหว้
แสดง
คือ
พระกัน
เลย
ว่าอั่นว่าหั้นว่าสิให้เลาอั่นเซ็นเงินให้เอาว่าเอาเงินให้เลานั่นล่ะว่ามาลัยให้เลาล่ะเขาว่าบ่ได้ปากกามานำ
ไปล้างไปล้างบ้านก็ได้ค่ะให้อีหล่าเซ็นให้ก็ได้
อยู่อยู่ อยู่หน้าอั่นไปหน้าเวทีเด้อแม่พะนะ
เออ
เออว่าสิว่าสิให้เลาเซ็นเงินให้ซั้นเดะ
จ้ะ
เป็นขวัญถุงขวัญกระเป๋าข่อยแหม
อืม
เนี่ยหนูได้เส้นเล่นปะ
จังว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้เซ็นล่ะหึ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยกระเป๋าเนี่ย
ฮะ
เนี่ยกระเป๋าหนูหนูให้ยังให้เส้นเลยเนี่ย
บ่
อืม
จั่งใดสิได้เซ็นล่ะวะ
เดี๋ยวก็ได้เส้นค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เลาสิออกมาอีกบ่ล่ะ
อ่ะครับฝากแค่นี้แค่นี้นะพี่น้องนะ
ฮะ
สวัสดีครับ
ออกมาตอน
ขนลุกครับผม
บ่แสดงเลยลูกบ่ได้